สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า 24 ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน และวันนี้เราก็อยู่กับแมพ Anime Spirit Journey นั่นเองครับทุกคน วันนี้เป็นอัปเดตโคตรใหญ่เลยนะครับของแมพนี้นะ อัปเดตใหญ่มากนะครับ ไอเราก็รอแมพนี้ตั้งนานนะให้มันอัปเดตนะคนดู ตอนแรกคิดว่าแมพใกล้ตายแล้วนะ เหลือประมาณหลักพันนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเมื่อคืนนะ เหลือแบบ 1.5K ตอนแรกพี่คิดว่าแมพดับแน่นอนนะ ก็กลับมาได้ 2 เท่านะ 3,000 กว่าแล้วนะครับนะตอนนี้นะ ตอนประมาณ 11 โมงนะคนดู แล้ววันนี้พี่จะมาบอกว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะทุกคน อย่างแรกเลยก็กรอกโค้ดกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ มีประมาณ 2 โค้ดนะทุกคน ใส่โค้ดเลยนี่นะครับ ใส่ตามพี่นะครับ โอ้ย ได้เพชร75 เลย โอเค ไป let's go อัปเดต 4 ได้เพชรเท่าไหร่อีก อุ้ย ได้ประมาณเกือบ 200 เพชรเลยนะ รวมๆแล้วนะทุกคน ดันมาพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวพี่ขอลองดูดันก่อน อันนี้พี่ก็ลองลงดันนะเผื่อมันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับทุกคนเว้ย มีน้องในช่องมาด้วย น้องสกายไป let's go ลองดูกันว่ามีอะไรใหม่ใหม่บ้าง หินดัน drop เหมือนเดิมว่ะ ตอนแรกพี่คิดว่ามีหินอะไรเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆ เฮ้ย มีอะไร drop มาไม่รู้ทุกคนเห็นไหมข้างจอพี่อะว่าแล้วมันต้องมีอะไรแน่ๆเพราะอัปเดตใหญ่มากครับครั้งนี้ เฮ้ย เห็นป่ะทุกคนกระเป๋าแบบมันมีแบบคล้ายๆตัวเลขขึ้นนะเห็นไหมอันนี้เขาก็อัปเดตใหม่นะเห็นไหมมีตัวเลขขึ้นในกระเป๋าเยโดโคตรเฟี้ยวอ่ะแบบมีอะไร drop บ้างนะครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาไปเลย1นิ้วโป้แอดมินงั้นคิดว่าพี่ออกก่อนดีกว่านะเพราะมันอัปเดตเยอะมากเดี๋ยวพี่อธิบายไม่หมดนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะทุกคนทุกคนเขาปรับเวลาดันใหม่นะดันอันเนี้ยปกติมัน1ชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ทุกๆครึ่งชั่วโมงจะลงได้นะนี่นะครับดันสีเขียวนะมันปรับใหม่ตอนแรก1ชั่วโมงนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับไปดูร้านค้าดีกว่านะร้านค้านี่ร้านค้ามาแล้วคือเขาปรับอันนี้มาใหม่ตอนแรกอ่ะ150เขาปรับเป็น400แล้วเห็นไหมเพิ่มแบบซื้อจำนวนได้400แล้วอะไรประมาณนี้ทุกคนกุญแจเขาก็ปรับใหม่นะตอนแรก300เหลือ200แล้วก็ถือว่าปรับมาดีและ300เป็นแพงไปแอดมินนะครับประมาณนี้แล้วก็น้ำยาอะไรต่างๆนะครับน้ำยาคูณเงินน้ำยาคูณ damage แล้วก็น้ำยาคูณ XP นะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่พาไปดูข้างบนไว้ทุกคนพี่ไม่รู้ว่าอัปเดตหน้ามันมีอะไรหรือเปล่านะเนี่ยเห็นปะทุกคนโคตรสวยอ่ะไม่รู้มันมีอะไรหรือเปล่านะอัปเดตหน้ามีลงมีลิฟต์ด้วยเหรอล็อบบี้มีอะไรเยอะแยะมากครับทุกคนโอเคนี่ไงที่พี่ได้ทุกคนเฮ้ยได้ damage มาอันนี้คือพี่ปลดล็อก damage แล้วอ่ะทุกคนก็คือ ลงดันไปเรื่อยๆนะครับจนปลดล็อกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะโอเคเดี๋ยวไปดูต่อดีกว่านะครับไปดูอวตารดีกว่าว่ามีอวตารมาใหม่หรือเปล่าอวตารมีมาใหม่คนดูพี่แคปไว้ทันนี่นะครับอวตารตัวนี้เลยนี่ตัวรับตัวนี้เลยไม่รู้ว่ามันคูณอะไรนะใครที่รู้ก็คอมเมนต์ทีนะว่ามันคูณอะไรนะทุกคนไอที่อวตารใหม่อ่ะต่อไปโซนนี้นะครับโซน passive นะ passive ก็มาใหม่นะคนดู passive มาใหม่คือ2อย่างเลยนี่อันนี้ด้วยกับอันนี้ก็ buff มาใหม่นะครับ buff สีแดงมาใหม่น่าจะสีแดงอย่างเดียวนะครับที่มาใหม่นะครับประมาณนี้เลยทุกคน2อันนะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูด่านใหม่ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเอาพี่ไม่ปลดล็อกเลยนี่หว่าด่านใหม่เปิดประตูอยู่ที่ 25M นะทุกคนไปเราปลดเลยแล้วกันไป let's go มีอะไรมาใหม่อันนี้ Anime เรื่องอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราดูดิว่ามีอะไรบ้างนะครับโอ้โหด่านมันสวยนะทำมาเล่นไปสวยนะเว้ยคนดูแต่ว่า Anime เรื่องอะไรเนี่ยคนดูคอมเมนต์ทีนะว่า Anime เรื่องอะไรใหญ่อยู่นะทำมาเล่นไปแบบสวยมากครับทุกคนแต่ map เขาสวยจริงนะเกมนี้ทำมาแบบสวยจัดเลยนั่นไงมันฉลาดด้วยมันไม่เอาแบบอยู่ใกล้ๆบอสนะมันเอา mini boss มาอีกแล้วนะครับแหมฉลาดจริงไม่รู้ว่าเงินวน loop ทันหรือเปล่านะเงินสุ่มไข่นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับอยู่ที่โอ้ 125K นะก็ 125,000 นะครับทุกคนถือว่าเยอะมากพี่ไม่มี VIP นะครับทุกคนมันเลยแบบไม่มีส่วนลดนะครับเดี๋ยวเราดูแต่ละด่านดีว่ามันมีอะไรว้าวๆมาใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่มีนะไม่มีเพิ่มมันเอามาไงมันมีเพิ่มอะไรมาใหม่หรือเปล่าครับอันนี้ดูก่อนมันเพิ่มอะไรมาหรือเปล่านะโอ้ไม่เพิ่มนะฮะไม่เพิ่มเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมไปดูต่อลืมบอกทุกคนคือมันอัพแล้วนะอัพไปถึงเวล50แล้วนะครับทุกคนนี่เวล50แล้วนะครับ 68K เพิ่ม damage มายังเยอะ <laughs> ยังเยอะแน่นอนนะครับพี่ก็ลงด่าน26น่าจะสบายๆแล้วแหละดูทรงนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับตอนนี้อัพเวลถึง50แล้วถือว่าแจ๋วมากเลยถูกใจอ่ะโอเคทุกคนพี่ลืมพาไปดูไอ้นี่ดันการ์ดโอเคลืมขอโทษลืมน้องลืมเหมือนเขาเอามาใหม่นะทุกคนนี่มาใหม่นะครับก็คือเหมือนเอาระดับ V มานั่นเองนะนี่เห็นไหมระดับ V ของ ulti ระดับ V ของ EXP นะครับทำไมไม่เอาเข้ามาพร้อมๆกันวะโอ้ไม่งั้นพี่ได้แล้ว V อ่ะเผลอๆลงไปตั้ง20กว่ากุญแจแล้วทุกคนเนาะแอดมินเป็นคนตีนนะเว้ยมันน่าจะเอาแบบเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะโอ้ไม่มีกุญแจเข้าอีกโอ้ my god ไม่มีแต่มันมีภารกิจมาใหม่นะคนดูเดี๋ยวให้ดูว่าภารกิจอะไรโคตรแจ๋วว่ะโอ้โคตรดีอ่ะเนี่ยเห็นปะลงดันอันเนี้ยเนี่ยลงดันอันเนี้ยคือ20ห้องก็จะได้ auto click เหมือนพี่เลยเนี่ย auto เนี่ย auto game pass ฟรีอ่ะเอาง่ายๆ auto game pass ฟรีนี่ auto game pass ฟรีสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยพี่ผมเพิ่งซื้อ auto มานะเว้ยคือเขาถ้าถึงด่านนั้นเขาก็จะให้500เพชรซึ่งมันไม่คุ้มเลยเว้ยคนดูเนี่ยสมมุติถ้าเราซื้ออ่ะมัน747แต่เขาจะให้คืน500เพชรสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ถ้าถึง25ห้องนะก็จะได้ใส่สัตว์เลี้ยงอันนี้30ห้องก็จะได้ใส่ไข่เพิ่มนะครับประมาณนี้เลยโอ้แจ๋วมากอันนี้นะครับของด้านนี้นะด้านนี้โอเค อันนี้ที่เขาบอกนะครับไอ้พวก rank เนี่ย rank E rank D rank C rank B rank A rank S อะไรประมาณนี้เขาอะไอ้ทุกคนสงสัยไหมว่าไอ้เนี่ยไอ้เพชรสีเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยคือมันจะได้แต่ละดันไม่เหมือนกันนะทุกคนเช่น rank E นะ1ถึง3เห็นปะทุกคนอันนี้ทุกคนคิดว่ามันได้น้อยไหมอันนี้แล้วแต่ความคิดน้องๆนะว่ามันได้น้อยหรือเปล่านะสำหรับพี่คิดว่าแอบน้อยไปนิดหนึ่งว่ะ rank S อะคือกว่ามันจะมาแล้วเราก็กว่าจะหาได้นะมันก็แบบค่อนข้างหานานอยู่นะได้มาทีละหลักหน่วยอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราแบบสุ่มอะสุ่มเกลือจริงๆนะเว้ยทุกคนไม่ใช่ไม่เกลือนะโคตรเกลือเดี๋ยวพี่ให้ดูว่าพี่เกลือขนาดไหนนะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูว่ามันเกลือขนาดไหนพี่มี50กว่าอันนะคือพี่สะสมมานะเว้ยทุกคนป่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดูว่ามันเกลือแค่ไหน โอ้ยพี่ได้สีไอ้นี่มาสีเหลืองมาก็ถือว่าค่อนข้างดีหน่อยแล้วกันได้สีเหลืองมาครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับแล้วแต่ดวงนะมันโอกาส 0.16 อ่ะไอ้สีแดงนะแต่สีเหลือง 1.6 พี่ก็โชคดีอยู่นะคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนก็ถ้าพี่ตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์ได้นะว่าพี่ลืมอธิบายอัปเดตตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้นะก็คอมเมนต์บอกได้บางทีพี่หาไม่เจอนะว่าพี่ขาดอะไรไปนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี